ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map Evade นะครับ นี่เลยนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลย ไป โอเค อันดับแรกนะครับ ผมเปิดมาผมอยู่ที่ห้องไหนแล้วผมก็เจอแซนนะครับ เฮ้ย ผมวิ่งหนีไม่ได้ช่วยผมด้วย Ain't you Nathaniel?
Can't handle me.
ฉีก
Hold up. Ain't you Nathaniel B?
ช่วยผม
Can't handle me.
ตาย แล้ว
Hold up. Ain't you?
<laughs> อย่างเจ๋งเลย วิ่ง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  วิ่งก็ไป เอาเข้าไม่ได้ อ๋อ เปิดประตูตรงนี้ อันดับต่อไปไปไหนอะนี่ ถูกด้วย โอ้เจ๋งอะ ผมถูกด้วยแฮะ มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร เอ้า จะปิดทำไม มันปิดผมอ่ะ <laughs> มันปิดผมอ่ะ โอ้ยภาพ PNG มันจะมาแล้ว มันคืออะไร อ่าน ถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยด้วยนะครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่เก่งมากนะครับ ขาดโอ้ย เจ็บไหมนั่นน่ะ เฮ้ยเพื่อนช่วยผมด้วย ขอบใจเพื่อน ผมจะเป็นผู้ มันมาแล้ว หนีโคตรยากเลย มีสิ่งของบัง มันแบบใหม่ชัดเลยเนี่ย
What the dog doing?
มันจะดอกดู
What the dog doing? What the dog doing?
มันจะดอกดูมาแล้ว
What the dog doing? What the dog doing? What the dog doing?
วิ่งหน
What the dog doing?
ี
What the dog doing?
โอ้ยขาฉีกเลี้ยว ไอ้เพื่อนช่วยด้วย
What the dog doing?
ช่วยก่อนเอาตาย
What the dog doing? What the
เอาเพื่อนตายกันหมดเลยฮะโอ้เพื่อนตายกันหมดเลย ท่านผู้ชมผมตาย ผมตายอ่ะ ช่วยผมด้วยไม่ใครช่วยผมบ้างไหมช่วยด้วย ผมจะตายแล้วคานไปคานไป ผมว่าผมตายแล้วหน้าแดงขนาดเนี่ย ดูดิมันแดงขนาดเนี่ย ผมน่าจะตายแล้ว ตายแน่นะ นั่นไงหินละ โอ้ยหน้าขาว โอ้ยเครื่องมันแหลกๆแฮะ สงสัยถ้าอยู่ใกล้ๆภาพ PNG แล้วมันจะเป็นอย่างนั้นมั้งนะ นี่เรื่อง map ใหม่มันมี map ใหม่สอง map ไอ map นี้มันง่าย มัน easy เพิ่งเคยเห็น map easy ครั้งแรก เคยเห็นแต่ normal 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 อันนี้ easy โอ้เจ๋ง อันนี้ easy ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนผมขออภัยด้วยนะครับ โอเค เริ่มเกมแล้ว ผมเตรียมกดเนาะเอาไม่ต้องกดละ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอเค ภาพดีแล้ว โอ้โห ดูดี ดูยากสมจริงมากเลย แถมต้นไม้ ภาพดี พอดีว่าผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมจะทำ part นี้เป็น part แรกนะครับ ผมจะทำ part นี้เป็น part แรกนะครับ แต่ว่าผมจะทำ part นี้เป็น part แรก มี part 2มี part 3มี part 4หลาย part เลยนะครับ โอเค ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูผมก็จะทำให้ หรือถ้าวิวถ้ามันมีคนกดใจประมาณ 1-2 คนผมก็จะดีใจมากๆเลยนะครับ ผมก็จะทำ part 2ต่อ ถ้ามันไม่มีผมก็จะไม่ทำ part 2แล้วผมก็จะไปอัดเกมอื่นต่อ แต่ถ้าหัวใจมันพอนะครับผมก็จะทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอกาสเป็นไปได้ 0% ผมว่าอย่างนั้นนะครับ ตาย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ โอ้ย เฮ้ยเพื่อนช่วยอ่ะ ไม่ต้อง ถ้าใครเห็นเขาในเกมหรืออะไร ไม่ต้องไปช่วยเขานะครับ ตลก ตลกอะไรวะเนี่ย แค่นี้ก็ตลก เฮ้ยเพื่อน ไป ไป ไปเลย ไปเลย เอา อะไรของมันวะ มันจะฆ่าแล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวถ่ายภาพเป็นหน้าปกคลิปแม่งเลยดิ ถ่ายภาพเป็นหน้าปกคลิป แชะโอเคแชะแหละ โอเคอันดับต่อไป ให้มัน เนียนๆหน่อย โอเคเป็นภาพปกคลิปได้แล้ว น่าจะเป็นได้แล้วแหละ จะตายแล้ว โอ้ยเอ้ยเอ้ย ตาย อัปเดตใหม่แทบจะไม่รู้เรื่องอะไร อันนี้มันคืออะไรอะเนี่ย ไม่มีอะไรดูเลย เฮ้ย อะไรอะ มันคืออะไรอะ อ๋อ ของขายแล้วไอ้นี่มันหายังไงเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยมันหายังไง อันนี้ผมไม่รู้อ่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0หมดเวลาแล้ว มันหมดเวลาแล้วท่านผู้ชม โอ้ มาแล้ว โอ้ มาแล้ว แล้วผมยังไม่ใช้ Night Mission นะคะเพราะ Night Mission Play game complete เล่นหก map ชุบชุบชุบ ที่จริงผมก็เล่นเก่งอยู่แต่เก่งไม่มากนะครับ ถ้าใครที่เก่งกว่าผม อย่าดูถูกผมนะครับ ผมเล่นไม่เก่งเท่าไหร่ ท่านผู้ชมก็อย่าว่าผมนะครับ โอเคมันมาแล้ว อุ้ยมีแอ่งน้ำเอ้าลงไม่ได้โอ้อย่าไปเล่นน้ำอ่ะ อย่าไปเล่นน้ำใน mission ก็ยังอยู่ ปิ้วอ๋อไม่ใช่ PNG มันจะว่ามาแล้วมาแล้ว โคลาโคลา ตายแล้ว ผมมีไอตรงนี้ด้วยนะครับไอที่ผมรีวิวไปครั้ง ไปคลิปที่แล้วนะครับผมก็ไอนี่ผมเอาอยู่ ผมกำลัง ผม equip ไอนี่อยู่นะครับ มันวิ่งเร็วขึ้น 6% หรือมันช้าลง 6% ไม่ได้ จังช้าเลย วิ่งก็ไม่ทันหรือว่าเครื่องมันแหลก นะ อาจจะเครื่องมันแหลกก็ได้นะ เฮ้ยวางลงพื้นเราจะตายกันหมดแล้วเฮ้ยเพื่อน จะตายกันหมดแล้วเพื่อนช่วยก่อนเพื่อน เพื่อนรัก ไอ้เพื่อนเร็ว มันเร็วมาก ไอ้นี่ไงเพื่อนเรานี่นะใครวะ ชื่อคุ้นๆเหมือนเป็นเพื่อนเหรอ ไหนใช่ ใช่หรือไม่ใช่ อ๋อมันเลิกเป็นเพื่อนเราแล้วนี่หว่า ไหนลองกดแอดหน่อย มันจะรับไหม ไม่น่ารับ เพื่อนเต็มแล้ว ลืมไปว่าเพื่อนเต็มแล้ว แล้วมันมาทำอะไรกันสอง มันดูแปลกๆเนี่ยมันมาทำอะไรกันสองคนน่ะ อย่านะ อย่าให้รู้นะว่าทำอะไรเนี่ย เฮ้ยเพื่อน โดนฆ่าตายแล้วน่ะ เฮ้ยทำไมแถวนี้มันมีคนตายเยอะจัง โอ้โหดูเพื่อนเขาเลยเขาวิ่งกันดิ เฮ้ยเพื่อนเขาแบกคนนี้ด้วยอ่ะ โอ้ ดูเพื่อนเขา วิ่งไปไหน วิ่ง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 อยู่นั่นแหละ อะไรนะลืมชื่อมัน มันชอบพูดเสียงอะไรนี่แหละ แล้ว มีคนตายเยอะมากเลยนะเนี่ย มีคนรอดแค่ไม่กี่คนเอง 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0อันนี้คืออะไร Flashlight ชนะ2 win 20 win มันไม่ใช่ ไอ้นี่มัน อ๋อ10 win มันซื้อได้ ไหน character ไม่มี ยังไง เจอแล้ว มันเป็นยังไง อ๋อ คือแบบเป็นอย่างนี้ เป็นหัวเทียนบนหัว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไอ mission มันเปิดทำไมมัน No sprint ไม่สามารถวิ่งได้ แต่ทำไมเราสามารถวิ่งได้ No sprint ไม่สามารถหมุนได้ มันก็หมุนได้ว่ะ มันก็หมุนได้ อุ้ย Herobrine แล้วก็ไอ้ใครนะ มันอยู่ด้านหลัง มาอีกแล้ว กินดื่มเข้าไปวิ่ง ทำไมมันรู้สึกช้าลง หรือว่ารู้สึกไปเอง น่าจะรู้สึกไปเองละมั้งเอ้ย Herobrine ตายแล้ว ไม่ ตายแล้ว เอ้ย ขอบใจเพื่อน เพื่อน ขอบใจ ขอบใจจริงๆเพื่อน ที่ช่วยเรา เฮ้ยช่วยเราก่อนเพื่อน เพื่อนช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนเพื่อน ช่วยก่อน เอ้ยทำไมมันไม่ช่วย เฮ้ยเพื่อนช่วยก่อนโอ้ หมดแล้ว ดูเพื่อนมันลาก อุ้มไปดิ มันไม่วางลงหรือว่ามันจะฆ่าเรา มันจะฆ่าเราแน่ๆเลยฮะ ให้เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ เพื่อน วางเราลงได้แล้ว ลงได้แล้วลงได้แล้วลงได้แล้วเพื่อน
Think fast, Chuckle Nuts! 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 Think fast, Chuckle Nuts!
โอ้เพื่อน
Think fast, Chuckle Nuts! Chuckle Nuts!
มันจะวางเราจนกว่าจะตายแต่มันตายเอง
Think fast, Chuckle Nuts!
ทำไมมันรู้สึก เราวิ่งเร็ว มากขึ้น
Think fast, Chuckle Nuts! Think fast, Chuckle Nuts! Think fast, Chuckle Nuts! Think fast, Chuckle Nuts!
หรือว่ารู้สึกไปเอง
Think fast, Chuckle Nuts!
มันวิ่ง เร็วมาก
Think fast, Chuckle Nuts! Think fast, Chuckle Nuts! Think
วิ่งเร็วอย่างกับวิ่งปกติ เพื่อนมันจะแซงหน้าเราอยู่แล้ว เอ้ยฉันจะแซงหน้าแกให้ได้อีไป เอื้อ ไปตายพร้อมกับเพื่อนเนี่ยนะ โอ้โห ไม่นะ
Think fast, Chuckle Nuts! Think fast, Chuckle Nuts!
ถ้าผมเล่นรอบ นี้เจ็บ
Think fast, Chuckle Nuts!
ไม่ใช่จบ ผมจะ อะไรนะ ผมจะปิดคลิปเลย
Think fast.
โอเคไม่กี่วิเอง โอเค โอเคผมจะปิดคลิปตรงนี้แหละ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วเด้อ โอเคเรื่องแมปก่อนโอเค